สวัสดีทุกคนครับ ตอนนี้เราอยู่กันในเกม Ragnarok Origin โดยสำหรับค่า PVP Damage Bonus แล้วก็ PVP Damage Reduction เนี่ยไม่ใช่เรื่องที่แปลกใหม่อะไรนะครับ เพราะว่าก็มีมาสักพักใหญ่ๆแล้ว แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นหากใครที่เล่นโหมด PVP ได้ไม่สะดวกสบายมากนัก อีกทั้งก็ยังไม่ถึงเกณฑ์ที่กิลด์ใหญ่ๆเนี่ยมักจะกำหนดเอาไว้ว่าจะต้องมีค่า PVP Damage Bonus หรือว่า PVP Damage Reduction ที่เท่าไหร่ นั่นหมายความว่าตอนนี้ตัวละครของเราเนี่ยมีค่าเหล่านี้ที่น้อยกว่าเกณฑ์แล้วนั่นเอง ซึ่งในวันนี้ครับผมจะพาทุกคนมา checklist ดูแต่ละส่วนกัน ว่าอาจจะขาดหรือว่าพลาดการหาค่านี้จากส่วนของตรงไหนไป ถ้าทุกคนพร้อมกันแล้ว เราก็มาติดตามรับชมได้ในคลิปนี้เลย แต่ก่อนที่เราจะไปเข้าสู่เนื้อหาหลักของเรากันในวันนี้ ผม MARK BREAKER ขอแนะนำแหล่งขายบัตรเติมเกมราคาถูก ไม่ว่าจะเป็น Google Play Gift Card iTunes Gift Card Unipin และ Laser Go ที่ร้าน CGC Thailand มีขั้นตอนการซื้อไม่ยุ่งยาก สะดวก ปลอดภัย มีทีมงานคุณภาพคอย support ใช้บริการได้ที่ www.cgcthailand.com นะครับ มาจนถึงวันนี้ผมว่าเราไม่ต้องมานั่งอธิบายกันแล้วครับ ว่าค่า PVP Damage Bonus แล้วก็ PVP Damage Reduction เนี่ยมันคืออะไร ถามว่ามีเท่าไหร่ดีกว่านะครับ ณ วันที่ผมทำคลิปก็คือ 8 เมษายนเนี่ย ผมว่าถ้าเอาแบบกลางๆ ที่ผู้เล่นส่วนใหญ่มีนะครับ จากการ survey เฉพาะคนในกิลด์ของผมเนี่ย มี PVP Damage Reduction ประมาณ 6,500 จนถึง 7,000 กว่าๆเนี่ยกำลังดีเลยครับ ยังไม่ถือว่าตกขบวนสักเท่าไหร่ แต่สำหรับใครที่เติมค่อนข้างเยอะ และเตรียมตัวเตรียมใจมาสู้กับเหล่าสุลต่านโดยเฉพาะก็อาจจะต้องมีที่ประมาณ 8,000 ขึ้นไป แต่สำหรับใครที่น้อยกว่า 6,500 ลงมาเนี่ย อันนี้น่าเป็นห่วง แต่ว่าก็ยังไม่ต้องตกใจไปนะครับ เดี๋ยวดูไปทีละส่วนตามคลิปวิดีโอนี้เลย ถ้าสามารถที่จะเก็บตามได้ทั้งหมดเนี่ย ผมเชื่อว่าน่าจะถึงได้ไม่ยาก โดยเราจะเริ่มจากส่วนที่ basic ที่สุด ง่ายที่สุด ถูกที่สุด ไปจนถึงแพงที่สุด หรือว่าหายากที่สุดนะครับ เริ่มต้นกันที่ส่วนแรกนั่นก็คือในส่วนของ skill guild ครับจะมีให้เราอัปเกรดทั้งในส่วนของ PVP Damage Bonus แล้วก็ PVP Damage Reduction แน่นอนครับว่าหากใครที่เล่นเซิร์ฟแรกๆเนี่ยน่าจะอัพเต็มกันหมดแล้ว ส่วนคนที่เล่นเซิร์ฟใหม่ๆนะครับก็อย่าลืมโฟกัสอัพในส่วนนี้กันด้วย ต่อมาครับก็คือในส่วนของ Medal นั่นเอง โดยสำหรับ Medal of Innocence นี้นะครับก็จะมีความสามารถในการเพิ่ม PVP Damage Bonus แล้วก็ PVP Damage Reduction ด้วย ซึ่งวัตถุดิบที่ใช้ในการอัพเนี่ยจะเหมือนกันกับ Medal ที่มีความสามารถในการเพิ่ม Base ATK กับ MATK ส่วนตัวผมรู้สึกว่าเอามาลงในส่วนนี้ดีกว่าครับ เพราะมันค่อนข้างหายาก ATK กับ MATK เนี่ยไปหาจากที่อื่นเอาได้ ส่วนที่ 3 ก็คือ Enchanting หรือว่าระบบ Op Mail นั่นเองครับ ในแฟชั่นทั้ง 3 ส่วนเนี่ยจะมี Special Status นะครับที่มีชื่อว่า PVP Technique ซึ่งความสามารถของออปชันนี้นะครับก็คือจะเพิ่มทั้งในส่วนของ PVP Bonus แล้วก็ PVP Damage Reduction ให้ ยิ่งเลเวลเยอะนะครับก็ยิ่งเพิ่มให้เยอะจะมีอยู่ด้วยกัน 3 ส่วนครับ ส่วนหลัง ส่วนชุดแฟชั่น แล้วก็ส่วนหมวกไปสุ่มหากันนะครับ มาต่อกันที่ส่วนที่ 4 ครับ นั่นก็คือ Sigil Tablet โดยหากเราเนี่ยเลือกใส่ Sigil ได้ถูกอันนะครับ เราจะมี PVP Damage Reduction เนี่ยเพิ่มขึ้นมาเป็นพันกันเลยทีเดียว โดย Sigil ที่ผมแนะนำเนี่ยจะเป็น Sigil ในระดับสีม่วงเป็นต้นไปนะครับ หากเราอัพมาได้จนถึงเลเวล 34 นะครับ ก็จะได้ PVP Damage Reduction มาทั้งหมดเนี่ยเป็นจำนวน 400 หน่วยด้วยกัน ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับจะอัพเพียงแค่เลเวล 34 ก็ได้ หรือว่าจะอัพต่อจนตันเนี่ยก็ได้ด้วยเช่นเดียวกัน ทีนี้ก็อาจจะมีบางคนสงสัยนะครับว่าแล้วถ้าเราจะเปลี่ยนมาใช้เป็น Sigil ทองเนี่ยจะต้องอัพที่เลเวลเท่าไหร่จึงจะดีกว่า Sigil สีม่วงนะครับคำตอบก็คือจะต้องอัพไปที่เลเวล 29 ครับถึงจะได้รับ PVP Damage Reduction ที่เยอะกว่า ทั้งนี้หากใครที่มีงบเยอะหน่อย และมีแผนที่จะดัน Sigil กรอบสีทองนะครับไปจนตัน จริงๆเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะน่าสนใจนะครับเพราะว่า Sigil กรอบสีทองนั้น หากเราอัพไปที่เลเวล 33 โดยที่ยังไม่ต้องตันก็ได้นะครับจะมี PVP Damage Reduction เนี่ยให้กับตัวละครทั้งหมดที่ 480 หน่วย ซึ่งก็จะเยอะกว่า Sigil กรอบม่วงเนี่ยอยู่ที่ 80 หน่วยด้วยกัน ลองเอาไปชั่งใจกันดูนะครับว่าคุ้มค่าที่จะทำไหม ทีนี้นะครับสำหรับคนที่สงสัยว่าหากต้องการที่จะเน้นเพิ่มในส่วนของ PVP Damage Reduction โดยเน้นไปที่ Sigil กรอบสีม่วงเนี่ยคนเขานิยมใส่อะไรกันนะครับหลักๆเนี่ยก็จะมี Surging Protection นะครับเป็น Sigil ที่มีความสามารถในการเพิ่มโล่แล้วก็ฟื้นฟูพลังชีวิตให้ในช่วงระยะเวลาสั้นๆ ชิ้นที่2นะครับก็คือ Gate of Suffering ชิ้นที่ 3 Immortal Body แล้วก็ชิ้นที่ 4 ครับ Swift Breakout ต่อกันที่ส่วนที่ 5 ครับ นั่นก็คือ Nexus Engine ส่วนนี้เนี่ยมันดีตรงที่มันเพิ่มทั้ง PVP Damage Bonus แล้วก็ PVP Damage Reduction เลย หากใคร manage หรือว่าจัดการทรัพยากรได้ดีๆเนี่ยจะสามารถดึงเอาทั้ง 2 ค่านี้เนี่ยขึ้นมาได้เยอะมากๆ โดย Nexus สีแดงเนี่ยจะมีออปชันที่เพิ่ม PVP Damage Bonus นะครับ ส่วน Nexus สีเหลืองเนี่ยก็จะมีความสามารถในการเพิ่ม PVP Damage Reduction นั่นเอง หลังจากที่เราได้ Nexus ทั้ง 2 สีนี้มาแล้วนะครับ ก็พยายามรีหาออปชันทั้ง 2 อันนี้ให้ได้ แต่หลังจากที่ได้มาแล้วเนี่ยมันก็ยังไม่จบนะครับ เพราะการที่เราจะสามารถเพิ่ม PVP Damage Bonus แล้วก็ PVP Damage Reduction ขึ้นมาได้เยอะๆนั้น เราจำเป็นที่ต้องทำการอัปเกรด Nexus เหล่านั้นนะครับให้มีเลเวลที่สูงเพิ่มมากยิ่งขึ้น หากใครที่งบไม่เยอะนะครับแนะนำว่ายังไม่ต้องแตะ Nexus 4 ช่องแล้วก็ 5 ช่องมากนัก หลักๆเนี่ยเน้นไปที่ 3 ช่อง 2 ช่อง แล้วก็ 1 ช่องก่อนก็ได้ครับ ส่วนที่ 6 ครับกับ Valkyrie Straight ส่วนนี้เนี่ยถ้าดูแบบผิวเผินอาจจะดูเพิ่มไม่เยอะนะครับ แต่ถ้าดูภาพรวมแล้วจริงๆมันเพิ่มเยอะมาก โดยเฉพาะรูปปั้นอันที่ 5 ลงมานะครับ ในหลุมที่ 1 แทบทุกอันเนี่ยจะเพิ่ม PVP Damage Bonus และหลุมที่ 2 เนี่ยจะเพิ่มในส่วนของ PVP Damage Reduction ยกตัวอย่างเช่น Valkyrie Conqueror นะครับ หลุมอันที่ 1 เนี่ย นอกจากจะช่วยเพิ่ม PDEF MDEF PVE Damage Reduction แล้วก็ยังจะช่วยเพิ่ม PVP Damage Bonus ด้วย ส่วนหลุมที่ 2 เนี่ย ก็จะช่วยเพิ่ม PVP Damage Reduction ครับ ยกตัวอย่างอีกสักอันนั่นก็คือ Valkyrie Mid ครับ หลุมแรกเนี่ยเพิ่ม PVP Damage Bonus แล้วก็หลุมที่ 2 แน่นอนครับ ก็จะเพิ่ม PVP Damage Reduction ให้ จบในส่วนของ Valkyrie Statue หรือว่า Valkyrie Straight ไปกันแล้วนะครับ ทีนี้เรามาดูในส่วนของ Valkyrie Feather กันบ้างครับ โดยในส่วนนี้เนี่ยก็ถือเป็นอีกหนึ่งส่วนครับที่ช่วยเพิ่ม PVP Damage Bonus แล้วก็ PVP Damage Reduction เนี่ยให้เยอะมากๆ มันสามารถทำได้ 2 ทางครับ โดยในถาดโจมตีเนี่ยเราจะใส่ขนนกสีแดง 2 อันก็ได้นะครับ อันหนึ่งที่เพิ่ม PVE Damage Bonus ส่วนอีกอันจะเพิ่ม PVP Damage Bonus แต่ถ้าเกิดว่าใครที่อยากเน้นในส่วนของ PVP มากยิ่งขึ้นนะครับ ก็อาจจะต้องเปลี่ยนขนนกสีแดงที่เป็นในส่วนของการเพิ่ม PVE Damage Bonus ไปเป็นขนนกสีขาวที่มีความสามารถในการเพิ่มทั้งในส่วนของ PVP Damage Bonus แล้วก็ PVP Damage Reduction ก็ได้ แต่มันก็จะตามมาพร้อมกับค่าใช้จ่ายที่สูงมากกว่าปกติเนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะพอสมควรเลยทีเดียว ทีนี้เรามาดูในส่วนของถาดป้องกันกันบ้างครับ ผมจะใส่ขนนกดำที่มีความสามารถในการเพิ่ม PVP Damage Reduction มานะครับ ขนนกนี้สามารถหาได้ทั่วไป แล้วก็มีราคาไม่สูงมาก ส่วนอีก 2 อันนะครับ ผมจะใส่เป็นขนนกขาวทั้งคู่เลย โดยทั้ง 2 อันนี้เนี่ยจะมีความแตกต่างกันเพียงเล็กน้อยเท่านั้นครับ นั่นก็คืออันนึงอาจจะเน้น damage มากกว่า ส่วนอีกอันนึงก็จะมีความสามารถในการลด damage ที่ได้รับลงนั่นเอง หากใส่แบบนี้นะครับ เราจะมีทั้ง PVP Damage Bonus แล้วก็ PVP Damage Reduction เนี่ยที่เพิ่มขึ้นมาค่อนข้างที่จะเยอะพอสมควร ถึงแม้ว่าโดยภาพรวมแล้ว Level Set เนี่ยจะน้อยกว่า แต่ถ้าเราดูstatus ด้านล่างนะครับ เราจะเห็นได้ว่ามันเพิ่มได้เยอะกว่าถาดโจมตีที่มีเลเวลรวมเนี่ยเยอะกว่าซะด้วยซ้ำไปครับ ส่วนต่อมาครับที่จะทำให้เรามี PVP Damage Bonus แล้วก็ PVP Damage Reduction เพิ่มขึ้นเนี่ยก็คือจาก Equipment Divine Armament กับ Radiant Ornament นั่นเอง เริ่มต้นกันที่ส่วนแรกครับ นั่นก็คือ Divine Armament จะมีอยู่ด้วยกัน 3 ส่วนครับ ส่วนแรกก็คือส่วนของอาวุธ จะมีออปชันในการเพิ่ม PVP Damage Bonus ให้ โดยในซีซั่นล่าสุดก็คือซีซั่น3นะครับ จะมีออปชันที่ช่วยเพิ่ม PVP Damage Bonus เนี่ยได้สูงถึง 208% อีก 2 ส่วนนะครับก็คือเสื้อเกราะกับผ้าคลุมครับ มีออปชันในการเพิ่ม PVP Damage Reduction เหมือนกันที่จำนวน 208 หน่วย 2 ชิ้นรวมกันเนี่ยเราก็จะได้ PVP Damage Reduction เพิ่มมาเป็นจำนวน 416 หน่วยด้วยกันครับ ส่วน Radiant Ornament นะครับถือเป็นระบบใหม่ที่ก็มีความสามารถในการเพิ่มทั้ง PVP Damage Bonus แล้วก็ PVP Damage Reduction เหมือนกัน แต่ว่าการที่เราจะสุ่มหาทั้งสองค่านี้ได้เนี่ยก็จะต้องเป็นประดับกรอบสีแดงเท่านั้นนะครับ กรอบสีอื่นอย่างสีม่วงกับสีทองเนี่ยจะไม่มี โดย PVP Damage Bonus แล้วก็ PVP Damage Reduction ที่เราสามารถสุ่มหาได้เนี่ยมีหลายระดับมากๆครับ เยอะสุดเนี่ยจะเป็นระดับสีแดงนะครับอยู่ที่ 250 หน่วย หากเรามีประดับกรอบสีแดง 2 ข้างนะครับก็จะได้ PVP Damage Bonus แล้วก็ PVP Damage Reduction เนี่ยเพิ่มขึ้นมาได้สูงถึง 500 หน่วยกันเลยทีเดียว นอกจากนี้ก็ยังจะมีออปชันพิเศษอีกนะครับ นั่นก็คือ Sword Shield โดย Level 3 เนี่ยจะมีความสามารถในการเพิ่ม PVP Damage Bonus แล้วก็ PVP Damage Reduction ให้อย่างละ 150 หน่วยด้วยกันครับ ส่วนต่อมาก็คือการ์ดครับ โดยสำหรับการ์ดที่มีความสามารถในการเพิ่ม PVP Damage Bonus แล้วก็ PVP Damage Reduction ได้เยอะมากๆ ก็คือ Deviling ที่เป็นการ์ดใส่ส่วนปีกครับ หาได้จากการเอาแมวไปประมูลกิลด์นะครับ หรือว่าถ้าเกิดว่าใครมีเซนีเยอะๆเนี่ย จะรอประมูลในตอนที่มีคนเนี่ยโยนลงตลาดก็ได้ นอกจากนี้เนี่ยก็ยังมี Baphomet Card ครับ เป็นการ์ดใส่ส่วนชุดแฟชั่นนั่นเอง การ์ดกรอบฟ้าเนี่ยปัก Favorite ไว้ครับ หลายครั้งมากๆที่อยู่ๆก็มีมาขายนะครับ ถ้าดึงทันก็จะมีไปใส่ ส่วนกรอบม่วงก็มีในประมูลกิลเหมือนเดิมนะครับ อาจจะเพิ่ม PVP Damage Bonus แล้วก็ PVP Damage Reduction เนี่ยได้ไม่เยอะเท่ากันกับ Deviling แต่พอมันอยู่คนละสล็อตกันเนี่ยก็สามารถที่จะเอามาใช้งานร่วมกันได้นะครับ แล้วก็มาถึงส่วนสุดท้ายครับที่หาได้ยากที่สุดแล้วก็น่าจะมีราคาที่แพงที่สุดด้วยนะครับ นั่นก็คือในส่วนของสัตว์ขี่นั่นเองครับ ปัจจุบันเนี่ยก็เริ่มมีสัตว์ขี่ที่มีความสามารถในการเพิ่ม PVP Damage Bonus แล้วก็ PVP Damage Reduction มาให้บ้างนะครับ แต่ว่าส่วนใหญ่แล้วเนี่ยก็จะเป็นสัตว์เลี้ยง Limited ที่จะมาในบางกิจกรรมเท่านั้น หากจบกิจกรรมเหล่านั้นไปแล้วเนี่ยก็อาจจะเป็นไปได้ยากที่เราจะได้เป็นเจ้าของมันอีกครั้ง เว้นแต่ว่ากิจกรรมเหล่านั้นอาจจะ rerun นะครับ อย่างในตอนนี้เนี่ยก็จะมีหอยทากที่เพิ่ม PVP Damage Reduction ให้เป็นจำนวน 400 หน่วย ส่วนสัตว์เลี้ยงตัวใหม่นะครับ อย่าง Krabby เนี่ยก็มีความสามารถในการเพิ่มทั้งในส่วนของ PVP Damage Bonus แล้วก็ PVP Damage Reduction ให้อย่างละ 300 หน่วยกันเลยทีเดียวเลยครับ และนี่แหละครับก็คือ checklist ทั้งหมดที่จะทำให้เราเนี่ยมี PVP Damage Bonus แล้วก็ PVP Damage Reduction ที่เพิ่มขึ้นมาได้ ถ้าส่วนไหนไปก็อย่าลืมไปทำส่วนนั้นเนี่ยเพิ่มขึ้นมานะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นหากผมตกหล่นในส่วนไหนไปเนี่ยก็สามารถที่จะมาคอมเมนต์เพิ่มเติมได้ใต้คลิปวิดีโอนี้เลย และสำหรับวันนี้ครับผม MARK BREAKER gamer ต้องขอตัวลาไปก่อนครับ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ